8 พระเอกไทยค่าตัวแพงที่สุดในปี 2565 ต้องบอกเลยว่าวงการบันเทิงไทยตอนนี้กระแสดีและมาแรงสุดๆ โดยเฉพาะพระเอกซุปตาที่ตอนนี้หลายๆ คนโด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศเลยทีเดียวทุกคน แต่ละคนก็คือปังไม่ไหว และในวันนี้ทางเราก็จะพาทุกคนไปส่อง 8 พระเอกชายไทย ที่มีค่าตัวแพงที่สุดในปี 2565 8 ป้องณวัฒน์ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่ 85,000 บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ 6 ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ 200,000 บาทต่อครั้ง 7 เวียร์ ศุกลวัฒน์ พระเอกเบอร์ต้นๆช่อง 7 ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่ 80,000 บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ 7 ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ 200,000 บาทต่อครั้ง 6 หมากปริญ ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่ 70,000 บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ 8 ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ 200,000 บาทต่อครั้ง 5 โป๊ปธนวัฒน์ ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่ 80,000 บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ 7 ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ 250,000 บาทต่อครั้ง 4 บอยปกรณ์ ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่ 90,000 บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ 9 ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ 200,000 บาทต่อครั้ง 3 มาริโอ เมาเรอร์ ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่ 100,000 บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ 10 ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ 300,000 บาทต่อครั้ง 2 เจมส์ จิรายุ ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่ 100,000 บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ 15 ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ 300,000 บาทต่อครั้ง 1 ณเดชน์ คูกิมิยะ ค่าตัวเล่นละครเริ่มต้นที่ 200,000 บาทต่อตอน ค่าตัวโฆษณาอยู่ที่ 15 ล้านบาทต่อชิ้น งานอีเวนต์อยู่ที่ 350,000 บาทต่อครั้ง